ผมนะครับแล้วก็ทางอาจารย์เยาวลักษณ์วงศ์ประภารัตน์ซึ่งเป็นกรรมการบริหารของคณะก้าวหน้าด้วยกันนะครับก็เดินทางมาจังหวัดลำปางนะครับเพื่อ นอกจากจะพบปะนะครับพูดคุยกับ คนที่เคยทำงานด้วยกันตอนเป็นพรรคอนาคตใหม่นะครับแล้วนะเราก็มาพูดคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับคือเราก็ยังไม่ทราบว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นจะมีขึ้นเมื่อไหร่แต่ยังไงก็ต้องมีแน่นอน ในส่วนของคณะก้าวหน้า เราประกาศยืนยันชัดเจนว่า เราให้ความสำคัญกับนโยบายเรื่องการกระจายอำนาจมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่สมัยเป็นพรรคอนาคตใหม่แล้วดังนั้นเมื่อกลายมาเป็นคณะก้าวหน้าเราก็ยังให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง จุดชี้วัดที่แสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ของเราคือเราตั้งใจจะส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 7,800 แห่งทั่วประเทศเนี่ยอย่างน้อยเราจะส่งให้ได้ 4,000 ขึ้นไปนะครับในทุกระดับนะครับเพราะต้องการที่จะพลิกมิติการเมืองท้องถิ่นเราใช้คำว่าเขย่าการเมืองท้องถิ่นนี่จะเป็นครั้งแรกที่กลุ่มการเมือง ส่งผู้สมัครลงในนามเดียวกันทั้งหมดนะครับ ทั่วประเทศนะครับอย่างน้อย 4,000 แห่งนะครับที่จะเป็นครั้งแรกที่จะมีการทำนโยบายร่วมกันทั้งหมด นะครับในการเลือกตั้งท้องถิ่นและก็นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราต้องการรณรงค์นะครับให้คนให้ความสำคัญกับการมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการออกเสียงเลือกผู้บริหารท้องถิ่นของตนเองนะครับ จะต้องแข่งขันกันที่นโยบายไม่ใช่แข่งขันกันที่ใครรู้จักใครใครเป็นเพื่อนใครใครเป็นญาติมิตรกับใครแต่ให้เลือกกันที่นโยบายอยากจะเชิญชวนนะครับ เยาวชนคนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ผู้ประกอบการธุรกิจนะครับข้าราชการผู้อาวุโสผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะครับในจังหวัดลำปางนะครับถ้าให้ความสนใจนะครับเข้ามาสมัครกับเรานะครับมาเป็นผู้สมัครนะครับเราแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีกระบวนการคัดสรรนะครับ
ลำปางวางตัวนายกอบจไหมครับ
คือตอนนี้ยังไม่ได้พูดคุยกัน
มีหรือยังครับ
ยังไม่ได้พูดคุยกันคือตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเปิดรับสมัครจริงอาจารย์เยาวลักษณ์จะรับผิดชอบพื้นที่ภาคเหนือ
ค่ะใช่จะรับผิดชอบที่ภาคเหนือคือตอน
นะครับ
แต่มีจะส่งแน่นอน
นี้เราเพิ่งเปิดรับสมัคร
ต้องท้าอาจารย์เยาวลักษณ์เป็นผู้
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นไปตามที่เราเคยได้ประกาศเอาไว้นะคะคือตอนนี้เราเพิ่งจะมีการเปิดระบบนะคะไม่เกินวันที่15นะคะในการที่จะให้ผู้ที่สนใจนะคะสมัครเข้ามาเนี่ย
คณะก้าวหน้าทำเนี่ยก็จะคล้ายๆเหมือนที่พรรคอนาคตใหม่ทำแต่เดิมคือเราใช้ระบบเปิดกว้าง เพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้ามาสมัครแล้วเราก็มีกระบวนการคัดสรรกันภายในว่าจะส่งใครเป็นตัวแทนของเรานะครับเพราะเราเชื่อมั่นว่าวิธีการคัดเลือกคนได้ดีที่สุดเนี่ยคือการเปิดให้กว้างที่สุด นะครับเราไม่ต้องการว่าคนนี้เป็นกลุ่มคนนั้นคนนั้นเป็นกลุ่มคนนี้คนนั้นเติบโตมาจากการเมืองแบบนั้นเราเปิดให้ทุกคนที่เชื่อแบบคณะก้าวหน้าเหมือนกันเชื่อในอุดมการณ์แบบเดียวกันและหวังอยากจะเปลี่ยนแปลงในจังหวัดลำปางให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ยินเชิญชวนนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงในการเปิดรับสมัครทุกระดับนะฮะตั้งแต่อบจ
ใช่ค่ะที่ระดับอบจ
เทศบาลแล้วก็อบตครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของจังหวัดลำปางนี่เราคิดว่าเราจะส่งในระดับไหนบ้างคะนโยบาย
ก็เดี๋ยวต้องรอดูเรื่องของผู้สมัครก่อน แต่ถ้าเราดูจากฐานคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งสสเมื่อ 24 มีนาที่อนาคตใหม่ได้เนี่ยผมคิดว่าคะแนนดิบ Popular Vote 4 เขตทั้งจังหวัดเนี่ยมีนัยสำคัญอยู่ แสดงว่าเรามีคนที่ติดตามพรรคอนาคตใหม่อยู่ แล้ววันนี้พอมาลงระดับท้องถิ่นในชื่อของคณะก้าวหน้า ผมคิดว่าเห็นคะแนนลักษณะแบบนี้เห็น ความรู้จักคุณธนาธรผมอาจารย์เยาวลักษณ์คนในพื้นที่ต่างๆรู้จักนะครับ ในแง่นี้แสดงว่ามันมีนัยสำคัญจึงเป็นไปได้ที่จะพิจารณานะครับว่าจะส่งในหลากหลายระดับ